เป็นสิ่งที่น่ายินดีมากค่ะ
อืม
มันอาจจะเป็นเรื่อง Amazing มากนะ เพราะว่าตัว
อืม
Matsaya เองอ่ะ เป็น Matsaya ชาติภพปัจจุบัน แต่ originally มาจากดาว Maldek ค่ะ
อืม
Maldek Maldek
อืม
ถ้าทุกคนไปหา search บน Google จะเป็นดาวเก่าแก่มาก
อืม
ของในจักรวาล
อืม
มัดมาถึงโลกมนุษย์น่าจะประมาณ 37,560 ปีแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าช่วงชีวิตของบนดาวเราอะอายุเราไม่เหมือนมนุษย์
อืม
เราอายุเยอะกว่านั้นที่ดาวเราค่ะ
อืมยอมรับว่าตัวเองไม่ใช่มนุษย์
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนที่ ครูเบน
อืม
ทำให้สวดอัดให้รอบสุดท้าย เห็นตัวเองนอน ในเปลือกไข่เหมือนเปลือกไข่ก่อนที่จะลงมาถึงโลกมนุษย์ค่ะ
อืม อืม อืม
ภาพเมื่อกี้สุดท้ายก่อนที่ครูเบนจะสวดเสร็จ ตอนนี้นะคะ อาการนะ ระหว่างแกปตรงขมับตรงนี้นะคะ จนถึงเหนือใบหูกึ่งกลางหูตรงช่วงนี้ มันจะเป็นมิลกี้เหมือนในจักรวาลหมุนอยู่ เหมือนเรามีจักรวาลเข้ามาอยู่แกประหว่างช่วงนี้ค่ะ ชั้นนี้เหมือนขนมชั้นแล้วมีอันเนี้ยเป็นจักรวาลอยู่หมุนอยู่ แล้วก็ตรงกระดูกข้างหลังคอเนี้ยเมื่อวานที่มีชิปฝังอยู่อ่ะ ตอนเนี้ยไม่รู้สึกชิปแล้ว แต่ว่าตัวสัญลักษณ์ของดาวของตัวเองที่อยู่ตรงเนี้ยเท่าวงแก้วน้ำชาเล็กๆ
อืม
กำลัง activate ส่งเสียงเรืองๆออกมา
อืม
แล้วสิ่งที่ปวดตรงกลางหลังเนี่ยนะคะ
อืม
มันเลื่อนลงไปที่ก่อนถึงก้นกบ ตรงขอบ lower ของกางเกงยีน
อืม
นั่นแหละ ชิปที่อยู่ตรงนี้ค่ะ มันเลื่อนลง แต่ตัวนี้หายไปแล้ว ชิปที่ถูกฝังมา ตรงนี้โล่งเพราะว่าสัญลักษณ์ symbol จากดาวของเราอ่ะกำลังจะเรืองแสงออกมา
อืม
ทุกคนที่เป็นมีภารกิจจะมี symbol ตัวนี้ค่ะ
อืม
เคยเห็นแต่ของคนอื่น แต่วันนี้เห็นของตัวเอง
ภารกิจของการเดินทางมาครั้งนี้คือ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นครั้งแรกใน จักรวรรดิของมนุษยชาติที่ พวก Starseed ทั้งหมดจะต้องถูกระบบตื่นของจักรวาลทำให้ตื่น เพื่อลุกขึ้นมาทำภารกิจ
อืม
เสร็จแล้วเราจะได้กลับบ้านแล้วว่ามันเป็นช่วงรอยต่อ คือถ้าศึกษาจริงๆของปฏิทิน Mayan Calendar มันหมดไปตั้งแต่ปี 2012 ใช่ไหมคะ ตามปฏิทินโบราณของ 50,000 กว่าปี Mayan Calendar พวกนี้จะอยู่ใน South America ความรู้พวกนี้ เรียนรู้กับชนเผ่าที่เขารู้จัก
อืม
Star People มาตั้งแต่โบราณโบราณ พวกเรามากันนานแล้วมาทีละรุ่นมาทีละรุ่น Starseed ที่มีภารกิจเป็น Light Worker จะเข้ามาช่วยโลกมนุษย์ เพื่อให้โลกมนุษย์มันอยู่ในสมดุลไม่ขาดสมดุล
อืม
แต่ว่าช่วงนี้หลังจากที่ Mayan Calendar หมดไปของระยะ เก่าเริ่มต้นใหม่ตัว Activate ใหม่มายันตัวใหม่พร้อมกับจักรวาลระบบปรับเปลี่ยนจักรวาลมาใหม่ผู้มาใหม่ถูกส่งมาแล้วถูกส่งมาในมิติที่ 6 7 8 ถึง 15 มนุษย์ยังอยู่มิติที่
อืม
3 Matsaya เคลื่อนตัวเองจากมิติที่ 3 เป็นมิติที่ 4 ปีที่แล้วปีนี้ขึ้นมิติที่ 5 ค่ะหมายถึงว่าการที่ตาที่ 3 ของเรา activate ตัวของเราเองเพื่อระบบตื่นให้มันพร้อมเต็มที่สำหรับภารกิจเพื่อช่วยให้คนอื่นตื่นแล้วเราจะตื่นพร้อมกัน เพื่อจะทำภารกิจให้มนุษยชาติ
นี่คือตื่นอะไรบรรลุธรรมหรือว่า ยังไงจะเข้านิพพานเหรอ
บรรลุธรรม ไม่ใช่ค่ะการตื่นอันนี้ไม่ใช่ตื่นเข้านิพพานนะคะ
อืม
มันคนละตื่นของตัว Matsaya เองในชาติภพปัจจุบันระยะเวลาตื่นใช้เวลา 46 ปีแต่ละรอบมีเลขทั้งหมดทั้งตัวหลายๆคนที่มาเรียนสภาวะตื่นกับมัดเพื่อเรียนรู้กับตัวเองว่าตัวเองไม่ใช่มนุษย์ถ้าเป็นมนุษย์เข้าสภาวะตื่นเพื่อตรัสรู้แล้วนิพพาน
อืม
ถ้าเป็น Starseed อยู่สภาวะตื่นเพื่อจะรู้ว่าตัวเองเป็นใคร Who am I
อื ม
What I need to do What the life purpose คุณจะมี ability ไม่มี ability มันขึ้นอยู่กับหน้าที่ของ light worker ของ Starseed ค่ะ
อืม
แล้วสภาวะตื่นรอบนี้เป็นรอบที่ยิ่งใหญ่มากทั่วโลกทุกชนเผ่า ทุกเผ่าพันธุ์จากดวงดาวจะถูกระบบตื่นให้ตื่นพร้อมๆกันค่ะใครไม่ตื่นก็จะโดน kick ass ให้ตื่นค่ะ
อืม
เพื่อจะลุกขึ้นมาทำภารกิจพร้อมๆกันสำหรับจักรวาลค่ะสภาวะตื่นของ Starseed จะไม่มีอัตตาจะละทิ้งอัตตาจะละทิ้งรูปแบบกรอบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อของสังคมจากโรงเรียนจากหมู่บ้านจากครอบครัวมันจะต้องแยกออกให้ออกเมื่อเราแยกให้ออกด้วยสภาวะจิตที่ละเอียดแล้วมันจะไม่มีคำถามของตรงนั้นเราจะต้องเจอสภาวะตื่นเพื่อทำภารกิจที่มันเยอะกว่านี้ค่ะ เหนื่อยไหม
อืม
เหนื่อยกายแต่หัวใจเปี่ยมสุขค่ะเรามาตื่นพร้อมๆกันนะคะ Starseed